นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะผมว่าจะกลับบ้านมืด
มาขาย4-50 โล
วันนี้น่าจะกลับบ้านมืดก็เลยปิดคลิปไปจากนี่เลยนะครับผม คนสองเล สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาแวะดูแถวบางยางนะครับ นี่ครับแม่น้ำปราจีนนะแถวบางยาง พุ่มนี้สวยมากเลยไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูนะฮะ เผื่อจะมีตัวสวยๆมาให้เรายิงบ้างนะ ปลาแม่น้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะไม่รู้จะระบุปลาไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องเอานี่ เอาปืนศูนย์มานะครับนี่ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ครับ ปืนศูนย์นะเอาปืนศูนย์มานี่ยกให้ดูดีกว่านี่ครับ เอาปืนศูนย์มานะ เพราะว่ามันอาจจะยิงระยะไกลด้วยนะก็เลยจะต้องใช้ปืนศูนย์นะ แถวนี้มันโล่งนะมันไม่ค่อยได้เข้าพุ่มอะไรตรงไหน น้ำลงเยอะมากครับวันนี้ เดี๋ยวลองตามดูนะ นี่ครับทับทิมฮะมีทับทิม แต่ตัวไม่โตนะครับนี่ครับ นั่นนะทับทิมตัวไม่โตยังไม่อยากยิงฮะ เนี่ยขึ้นแงบแงบแล้ว <laughs> ยังไม่อยากยิงตัวไม่โต หรือว่าจะยิง <laughs> ยิงดีป่าวะโอ้โหมาอ่อยจังเลยเว้ย เฮีย ดู พอกูบอกว่าจะไม่ยิงดู ดูมัน <laughs> ดูมันดิพอบอกว่าจะไม่ยิงไปเถอะ ผมไปบอกตัวใหญ่ๆมาหน่อยดิไป โอ้โหขี้ดินเละเทะเลย ลูกดอกติดขี้ดินเลอะเลย <laughs> โอ้โห ไซส์ไม่โต นี่ไซส์ครึ่งโล มีตัวนะมีตัว ปืนวางยาก โอ้มีปลานิลด้วยนะ ต้นหน่วยตกถึงไหม ไอ้เหี้ยตีเด็ก โอ้นินโบครับ นี่ครับ โลขวาครับ นินโบโลขวา มีอาหารเม็ดอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็น
ที่มีร่องหมุนๆอะไรหมุนๆ
เห็นอยู่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เว้ย โอ้โหดูสิ ขึ้นมากินอยู่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ยังมีอยู่อีกตัวหนึ่ง โอ้โหโบรารีบก็ ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ ยังอยู่เพราะว่า เวลารีบก็เป็นอย่างนี้แหละ ยังมีอีกตัวหนึ่ง ยังมีอยู่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนุ่ยมีอาหารเม็ดมาหรือเปล่า ยังมีอีกตัวหนึ่ง อย่าเพิ่งลงมา อย่าเพิ่งลงมา ไปไหนแล้ววะยังมีอีกตัวหนึ่ง พอขึ้นยางเสร็จหาย เฮีย พอขึ้นยางเสร็จหายเลย ไปไหนแล้ววะ
ปล่อยอาหารเพิ่มนะ
อ่ะ หอยไปที่ใกล้ๆเนี่ย
ให้น้ำไหลไปเอง
ฮะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาโผล่ตรงนี้เร็ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โผล่ตรงไหนเอ่ย ไม่โผล่เว้ย อยู่ไหนวะ
ปลานิล
<laughs> ปลานิล
ปลานิลค่ะ ปลานิล
โบครับโบ โอ้โบ ปลานิล <laughs> โบครับโบ ข้ามหลังเปล่าวะทันเปล่าวะเฮ้ยเหมือนจะไม่ทันเลยวะ ถ้าเอ้ย หลุดเปล่าวะไม่หลุด ทันอะทันปลาแต่ไม่ทันกล้องแน่เลย นี่โบ โบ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  ตกไปเออตัวหน่อยตรงนั้นมันก็ไป เชื่อตาดินะ
มันไม่ได้อยากให้มันกิน
ไม่อยากอะไรนะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมีปลากินอยู่มันมีปลาให้เจออยู่ มันไปแหย่ตรงนู้นตรงนี้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน
ตก ก็สอบอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะข้างตัว
ถ้าปิดกล้องยังเนี่ย
เปิดอยู่เลย
<laughs> โอ้ สายไปอยู่ยังไงวะเนี่ย หนึ่งโบหนึ่งโบ โอ้โห โบครับโบนะครับ เห็นโบโบเลย ทับทิมอะ ทับทิมตัวไม่โตนะครับ แต่ปลานิลตัวโตแต่ทับทิมตัวไม่โตทับทิมตัวไม่โตมันว่ายในน้ำเมื่อกี้ดูยาก เอาช็อตสวยๆยัดแมม หีเอ้ยจะเอาช็อตสวยๆซะหน่อยให้มันขึ้นมาสวยๆ
ไม่โดนใช่
แหมไม่โดนหลัดดวงเลยมึงอาก้าเต็มหัวเลย เนี่ยชอบมาทำเวลาเขาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแล้วมันบอกไม่โดน ปะโธ่ เอ้ย
ว่าตัวสวยด้วย
นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะฮะผมว่าจะกลับบ้านมืด
แถมมาขาย40-50 โลนะ
วันนี้น่าจะกลับบ้านมืดก็เลยปิดคลิปไปจากนี่เลยนะครับผม โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ที่นี่บางอย่าง <laughs> โอเค นี่ครับเมนูของเราวันนี้นะครับนี่คือปลานิลย่างนะครับ ปลานิลย่างแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อมานะฮะ แล้วก็ นี่เป็นมะเขือนะครับ มะเขือนี่เราก็ นี่ครับเราจะมาผ่า อย่างนี้นะฮะ ใส่ทั้งลูกเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็น น้ำแกงนะครับน้ำแกงนี่ก็คือ เราจะได้มาจาก เราใช้เครื่องแกงนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเคยปลา แล้วก็ พุงปลานะครับเอามาต้มรวมกันแล้วก็เอามากรอง แล้วก็ได้เป็นน้ำแกงเนี่ยฮะ พอได้น้ำแกงแล้วเราก็เอาน้ำแกงมาวางให้เดือดนะครับ พอเราเอาน้ำแกงมาวางให้เดือดเสร็จแล้วเราก็ ใส่มะเขือลงไปโอ้โห เทเลยดีกว่านะนี่ บ้านๆนี่ใส่มะเขือลงไป ใส่มะเขือลงไปแล้วก็ ใส่เนื้อปลานะครับที่เราเตรียมไว้นะที่เราแกะไว้เนี่ยใส่ลงไปเลยไม่ต้องรอ นี่ เมื่อใส่เสร็จก็รอให้มะเขือมันสุกนะครับ ตอนนี้น้ำแกง เราเริ่มเดือดแล้วนะฮะมะเขือก็ใกล้จะสุกแล้วครับเราก็ใส่มะกรูดลงไปเลยนะฮะ เริ่ม ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับผม แล้วก็ ถือว่าเสร็จแล้วนะเนี่ยรอ มะเขือสุกอีกหน่อยแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับผม กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวผมไปอาบน้ำรอกินข้าวเลยดีกว่านะ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับแกงไตปลานะฮะ แกงไตปลาหรือว่าแกงน้ำเคยนะครับ <laughs> นี่ครับผม มา ดูฮะโอ้น่ากินมากนะ <laughs> พูดไปน้ำลายเกือบไหลนะ <laughs> นี่ครับแล้วก็อันนี้คือผักเสี้ยนดองนะครับ อันนี้ผักเสี้ยนดองแล้วนี่เป็นสตอเผานะครับ ไว้ก็มีพวกแตงกวาแล้วก็นี่เป็นพวก ผักยอดนะครับเป็นพวก ทางฝั่งนี้เรียกอะไรผมไม่แน่ใจแต่ทางฝั่งใต้เขาเรียก ยอดหมุยนะครับอันนี้ ทางนี้นะฮะยอดหมุย แล้วก็อันนี้เป็นยอดมันปูนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น นั่นเนี่ยอะไรแล้วไม่รู้เขาเรียกอะไรแล้วไม่จำไม่ได้ <laughs> โอเคครับผม เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป คนสองเลสวัสดีครับขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ หิวมาก